สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์ออกมาข้างนอกพาพี่น้องมาชมธรรมชาติเนาะจ้ามาหาเบิ่งกระเทียมป่านำกันเนาะจ้าไปเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องคนฮักธรรมชาติเนาะจ้า อันนี้เนาะจ้าแม่นใบบัวบกบ่เนาะจ้าพี่น้อง มาซอยกันเบิ่งเนาะจ้าสำหรับคนหูเนาะจ้ามาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้อง นี่เนาะจ้าพี่น้องคือสะเดาฝรั่งบ่จ้าพี่น้อง แต่ว่าพิมพ์บ่เคยทันได้เคยกินเด้อจ้ะ สะเดา ฝรั่งพิมพ์เดาเอานะจ้ะ อุ้ยอิหยังนี่ อาจจะกินบ่ได้ เสียงนกธรรมชาติดีจังพี่น้อง พิมพ์อยากเก็บผักแคป่านะจ๊ะ ดอกแคป่าแต่ว่า เห็นเพื่อนเพิ่นเก็บ แต่ว่าถ้าแม่นอยู่สวีเดนพิมพ์ว่ายังบ่ทันออกนะจ๊ะ ตามที่เบิ่งแล้ว ผักต่างๆมันสิช้ากว่า ทางอันประเทศอื่น เป็นครึ่งเดือนหรือเป็นเดือนเลยเนาะจ๊ะ ถ้าแม่นๆนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะแม่นผักสะเดาแต่ว่าพิมพ์ บ่แน่ใจนะจ๊ะ ย่างไปนำกันจ้าพี่น้อง ฟังเสียงนกเสียง กาไปนำกัน หนาวแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แดดดีจ้ะแต่ว่า มันใกล้น้ำหรือเปล่าบ่แน่ใจเนาะจ้ะแนมเห็นแม่น้ำมันเลยพา ให้เฮาหนาวเนาะจ้ะ แต่ว่าเสียงนกเสียงกา คือใบกระเทียมเนาะจ้ะ ถึงแม่น้ำแล้วเนาะจ้ะ เย็นเย็นเย็นหนาวเลยจ้ะต้องใส่เสื้อกันหนาว เบิ่งจ้าพี่น้องต้นอีหยังเนาะจ้ะ ถ้าเบิ่งอย่างหนึ่งคล้ายๆผักชีลาวเฮาเนาะจ้ะมันแต่ว่าใบบ่คือเด้อจ้ะแต่ว่าเบิ่งลักษณะ ช่วงก้านต้นเขาเนาะจ้ะเบิ่งลมแรงหลาย บ่รู้จักผักพาพี่น้องมาเบิ่ง อุ้ยถ้ากินได้คือสิแซ่บเนาะจ้ะ
Shadow, don't do photo like that.
อุ้ยบรรยากาศเนาะจ้าพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นหลาย ดอกไม้ก็ยังงามอยู่เนาะจ้ะ เต็มไปหมด สำหรับคนมักธรรมชาติเนาะจ้ะ โอ้ยธรรมศาสตร์สร้างมาอีแท้นะจ้าพี่น้อง เขียวชอุ่มชุ่มช่ำ ตอนนี้ มาเบิ่งธรรมชาตินำกันเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนท่านใดมัก ธรรมชาตินะจ๊ะ พิมพ์ว่าน่าจะเป็นสะเดาป่านะจ๊ะแต่ว่า เพิ่นว่ามันมีคู่เหมือนพิมพ์เลยบ่กล้าเก็บนะจ๊ะ อันนี้ก็เบิ่งคือจั่ง ต้นเขาคล้ายๆใบกระเทียมนะจ๊ะแต่ว่า เบิ่งแล้วบ่แม่นนะจ๊ะกระเทียมป่าที่เห็นเพิ่นเก็บ สิเป็นกอนะจ๊ะแต่อันนี้เขาเป็นต้นเดี่ยวๆขึ้นมาจ้ะ โอ้ใบอันนี้มันหยังเนาะเนาะ นี่เนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ง ดี ป่าธรรมชาติ เขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำ บ้านพักเนาะจ้ะ ธรรมชาติสร้างมาแท้ๆ ป่าไม้ ต้นไม้ เขาเจ้าก็สิเป็นบ้านให้คนเช่าเนาะจ้ะเหลียวเบิ่งแล้ว สำหรับคนมาพักผ่อนหย่อนใจ อยู่ในป่าในดงแต่ว่า อยู่ใกล้กับ แม่น้ำเนาะจ้ะพิมพ์เอิ้นแม่น้ำ อาจจะเป็นทะเลก็ได้เนาะจ้ะ บ้านอยู่ในป่าในดง มาเด้อจ้าไผฮักธรรมชาติเนาะจ้ะ บ้านก็สิอยู่ ห่างๆเนาะจ้ะ ถ้าแม่นบ้านเรานี่ก็ สิมีแบบนี้หรือเปล่าบ่รู้เนาะจ้ะเพราะว่าพิมพ์บ่แม่น สายท่องเที่ยวเนาะจ้ะ เขาเจ้าก็สิมี แผนที่แบบนี้เนาะจ้ะให้เบิ่งต้นมงต้นไม้หม้องใดมันมีละมั้งพิมพ์ก็บ่รู้เนาะจ้ะ เหมาะมากเลยเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคน ฮักธรรมชาติอีแท้เนาะจ้ะ เบื่อความวุ่นวาย ในเมือง ออกมาพักผ่อนสมอง มื้อนี้อากาศดีเนาะจ้ะแต่ตอนมา ฝนตกเนาะจ้ะตอนเดินทาง ว้าโอ้ย สวยงาม มาแลนมานะจ๊ะ ตัวงามงามนะจ๊ะ เหลี่ยมยาบยาบ เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแล้วพิมพ์ว่าแม่นสะเดาแน่นอนนะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นว่ามีคู่เหมือนบ่กล้าเก็บนะจ๊ะ ลำต้นเขาก็สิเป็นเรียบๆนะจ๊ะ แต่ว่าสิมีจุดๆขาวๆให้เราเห็นอยู่นะจ๊ะ กล้องพิมพ์อาจจะบ่ชัดเจนนะจ๊ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง กระเทียมป่า <laughs> กระเทียมป่าสวีเดน หัวก็ออก หัวก็เห็นต้นซ้ำนี่เนาะจ้ะ ต้นซ้ำใหญ่ก็โป้มือน้อยเดียวเองจ้ะพี่น้อง ฮอยคนเหยียบ เบิ่งบ่รู้เรื่องเลยเนาะจ้ะ มันงำ มันก็หลายอยู่จ้ะ เบิ่งด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะจ้ะ มันบ่คือของเพิ่น เบิ่งเนาะจ้ะ มันอยู่ข้างแม่น้ำทะเลเลยเนาะจ้ะ
Just picking.
แถวบ้านพิมพ์บ่มีนะ
Show this digging. People.
พิมพ์สิเอาไปปลูกนะจ๊ะ โอ้ อันนี้เพิ่นว่าเป็นป่ากระเทียมนะจ๊ะ แต่ว่าพิมพ์มาแล้วมันบ่แม่นจั่งในรูปเนาะจ้ะ มันอันแนวอื่นก็หลายเนาะจ้ะ แต่ว่าเป็นธรรมชาติดีอีหลีจ้ะพี่น้อง
ก่อนสิไปเยี่ยมเพื่อนอยู่รถบ้านเนาะจ้ะ มาแวะหากระเทียมป่าข้างแม่น้ำทะเล แต่ก็บ่งามเนาะจ้ะพี่น้อง ตกลงแล้วได้เอามาแต่ปลูกเนาะจ้ะ บ่ได้เอามากิน
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ้า พ้อกันมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า